ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ เสริมสวยนิคมพัฒนาซอยเจ็ด ช่างฟางนะคะ วันนี้เป็นคลิปของวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์วันนี้อยู่กันสามคนนะคะ หมายถึงว่าช่างอะอยู่กันสามคนนะคะ สวยจบครบที่นี่นะคะ ที่ร้านมีบริการยืดผมทำสีต่อขนตาทำเล็บเจล สปาเท้า สปาหน้า แล้วก็ อ่า เคราตินสด เอ๊ะ ต่อขนตาพูดไปหรือยัง ต่อขนตาน่าจะพูดไปแล้วแหละ ก็คือจะมีช่าง เชี่ยวชาญเรื่องผม เรื่องทำผมยืดผมทำสีนะคะ แล้วก็ตัด อ่า ตัดผมชาย ตัดผมหญิง อันนี้เราทำเอง แล้วก็ทำเล็บเจลก็จะเป็นช่างแพมนะคะ ช่างแพมนี่เขาเก่งงานเพ้นนะจ๊ะ ทำอย่างใจเย็นมือเบามาก แล้วก็จะมีช่างจอยสระไดเลิศ ช่างจอยสระไดสปาผมเลิศเนื้อนวดหัวเลิศมาก น้ำหนักมือได้เลยทุกคนตอนนี้ที่ร้านเรานะคะ ก็จะมีบริการโปรโมชั่นนะคะ อาบอกโปรโมชั่นก่อนสำหรับเดือนกันยายนที่มาแล้วนะคะ กันยายน สระไดหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะคะ แล้วก็ยืดผมทุกความยาว เก้าเก้าเก้า แล้วก็ทำเล็บก็จะเป็นโปรเดิมนะคะ สี่ อ่า สี่เก้าเก้า ต่อรวมทารวมติดอะไรไม่อั้นนะคะ อันนี้จะเป็นช่างแพม แต่ว่าทุกๆงานนะคะ จะมีช่างประจำเสมอก็คือฟางนั่นเอง ฟาง ฟางนั่นเองก็คือเจ้าของร้านนั่นเองนะคะ หน้าเดิมหน้าเก่าเจ้าประจำก็คือทำได้ทุกอย่าง everything จริงกับเบลนะคะ แต่ว่าก็จะมีวันแวบบ้างไม่แวบบ้าง แต่ส่วนมากก็คืออยู่ร้านตลอดค่ะ ถ้าถ้าลูกค้าบุ๊กมานัดมาว่าอยากทำอะไรฟางทำให้ได้ทุกงานนะคะ มีช่างอยู่ประจำร้านหลักๆเลยก็จะเป็นช่างจอยแล้วก็ช่างฟางนี่แหละ ส่วนช่างแพมรับงานหลังห้าโมง แล้วก็วันอาทิตย์วันหยุดนักขัตนักขัตฤกษ์นะคะ ช่างแพมจะรับงานเสริมนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือจ้างได้หนึ่งคนก่อนแล้วก็ทำเองก่อนนะคะ อันนี้คือลูกค้าประจำทั้งหมดเลยนะคะ ที่มาในวันนี้นะคะ ก็คือไม่ลูกค้าไม่ได้มาในราคาโปรโมชั่นนะคะ อันนี้คือทำเป็นประจำอยู่แล้ว พี่ท่านนี้ที่ทำอยู่ก็คือทำตัดผมแล้วก็ทำสีปิดหงอก ทำด้วยเป็นประจำ แล้วก็วันนี้พ่วงลูกสะใภ้มาด้วยมาทำอ่าตัดผมด้วยนะคะ แล้วก็น้องที่ทำเล็บก็คือทำเล็บสระผมเอยใดๆทุกอย่างก็คือน้องทำที่นี่เป็นประจำเลย วันนี้ลูกค้าประจำล้วนๆเลยนะจ๊ะ สระผมบ้างปะปายนะคะ ช่างจอยก็จะเป็นคนสระผมให้นะคะ อ่า อันนี้ทำตัดผมแล้วก็ ทำสีลงสีไปก่อน แล้วก็ทำเคราตินสดด้วย วันนี้ก็พาลูกสะใภ้มา ลูกสะใภ้ก็อ่ะคุณแม่ตัดผมด้วยละกัน ก็เลยตัดผมไปด้วยนะคะ อันนี้ช่างฟางก็ควบทุกงาน everything แต่ว่างานทำเล็บเจลก็ให้ช่างแพมเป็นคนจัดการไปก็คือเดี๋ยว แต่ก็คือโพสต์แล้วแหละงานสวยมากเธอ น่ารักสุดๆ มิกกี้เมาส์ใดๆ ลูกค้าจะไปฮ่องกงนะคะ ก็เลยมาทำสวยไว้นะคะ ก็นัดกันไว้กับสาวๆ สามสี่คนแหละ ก็คือนั่นแหละ เดี๋ยวสาวๆ อีกหนึ่งคนตามมาทำเล็บ แล้วก็อ้อไม่ใช่ อ่ะทำเล็บแล้วก็ lifting แหละ โอเค ที่ร้านเราก็จะมีงานประมาณนี้ โปรโมชั่นก็ตามนั้นนะคะ โปรโมชั่นก็คือสระผม ร้อยสิบเก้า ยืดผม เก้าเก้าเก้า ทุกความยาว แล้วก็ทำอ่าทาเล็บเจลมือเท้านะคะ สามร้อยห้าสิบ บาท อันนี้โปรนี้เป็นราคาสีพื้นนะคะ ถ้าเป็นสีลูกแก้วก็จะบวกเพิ่มอีกร้อยหนึ่งนะคะอ่าค่าถอดก็จะเป็นอ่าถอดสีเจลธรรมดา ห้าสิบ บาท แล้วก็ถ้าเกิดเป็นถอด พี วี ซี ก็หนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะ โอเค ตอนนี้ก็ช่วงนี้เหงาๆ ฮัลโหล ฮัลโหล เดือนเกิดของเจ้าของร้านเองก็คือนักธุรกิจสาว หาเพื่อนเที่ยวไม่ได้ อยากไปอ่าล่องเรือที่กทมนะคะ เดือนหน้าวันที่ เดือนนี้แหละ เดือนนี้แหละ โอ๊ย งงไปหมดเธอ เดือนนี้แหละนะคะ วันที่สิบหกนี้ สาวๆ คนไหนไปด้วยกันไหม ไม่มีเพื่อนไปอ่ะ แต่จริงๆไปคนเดียวก็ไปได้ แต่ว่าอยากมีสาวๆไปสักสองสามสี่ห้าคนนะคะ ใครสนใจจะไปกับเรา ทักแชท ทักอิน inbox มาได้นะคะ เสริมสวยนิคมพัฒนาซอยเจ็ด ฝากร้านไว้ด้วยนะคะ